โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็จะเป็นคลิปรีวิวตัวละครนะครับผมนะที่จริงๆตัวเนี้ยมันออกมานานแล้วนะผมแต่ว่าผมยังไม่ได้เลยนะผมนะ ทุ่มสุดตู้ก็ยังไม่ได้มันนะผมนะจนวันนี้ผมได้มันแล้วนะครับผมนะซึ่งนั่นก็คือตัวละครธาตุน้ำ Eugeo นั่นเองนะครับผมนะคือ เป็นตัวละครที่บอกตรงๆว่าครบเครื่องมากนะครับผมนะตามนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill ของ Eugeo กันนะครับผมนะว่า มันมี skill อะไรบ้างเนาะ skill แรกนะครับผมนะ skill 4เนาะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นจะ สร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุน้ำเป็นเวลา4 turn นะครับผมนะแล้วก็จะชาร์จ skill ขึ้นมา 21.5% นะครับผมนะ ส่วน skill ที่2เนาะเป็น skill A นะครับผมนะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยว แบบ Extra Strong นะครับผมนะหลังจากนั้นจะเพิ่ม Attack กับ Magic Attack ให้ฝั่งเราทุกตัว 15% เป็นเวลา2 turn นะครับผมนะ เป็นทั้ง damage ได้เป็นทั้ง skill ที่ buff เพื่อนได้นะผมนะแล้วมันไม่ได้เพิ่มแค่ Attack ด้วย มันเพิ่มทั้ง Attack กับ Magic Attack นะครับผมนะบอกตรงๆว่า Eugeo ตัวนี้สามารถใส่ไปได้กับทุกทีมทุกธาตุนะครับผมนะเพราะว่าทุกธาตุเนี่ยมันก็มีตีทั้ง Magic Attack แล้วก็ Attack เนาะ มันเอาไป buff ได้เนาะ skill A นะผมนะเป็น skill สร้าง damage ก็ได้ buff ให้เพื่อนก็ได้นะผมนะอย่างที่บอกเนาะโอเคนะผมนะส่วน skill ที่3เป็น skill ใส่โจมตีเป้าเดี่ยวแล้วก็จะบวก Recollection Field ธาตุน้ำบวกอีก1นะครับผมนะ ส่วน Incarnate Skill ก็ไม่ธรรมดานะผมนะความสามารถเยอะมาก Incarnate Skill จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวหลังจากนั้นจะลดเกราะกายภาพฝั่งตรงข้ามลง 10% นะผมนะเป็นเวลา1 turn แล้วก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุน้ำเป็นเวลา3 turn นะผมนะแล้วก็จะบวก Special Recollection Field ธาตุน้ำบวกอีก3นะครับผมนะแล้วก็จะลดการใช้ mana ลงของธาตุน้ำเนี่ย 10% นะครับผมนะโอ้โหเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับผมนะไม่ธรรมดาจริงสำหรับ Eugeo ตัวนี้เนาะ โอเคส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้มี Active Link หรือว่าเป็น Special Partner ใครเนาะแต่ว่า สามารถเอาไปใช้ได้กับ Alice Non Element กับ Admin นะครับผมนะ Admin ธาตุลมเนาะโอเคนะครับผมนะ ส่วน rune ถ้าไม่มี rune ตัวละครก็จะตามนี้นะผมนะ หมัด3ช่อง speed ช่อง1หรือจะใส่เป็นหมัด2 speed 2ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผมนะตามนี้เนาะโอเคไป Eugeo ตัวนี้ไม่มี skill leader นะครับผมนะ สำหรับด่านที่ผมจะไปวันนี้เนาะจะเป็นด่านนี้เลยนะผมนะ ด่านอีเวนต์ธาตุน้ำนะครับผมนะที่
よーし。
มันเอามา rerun ลงให้ใหม่เนาะไป ลงที่เวล80พอแล้วเอ้ย ลอง90ไหม90ก็ได้นะ ถ้าเวล100เนี่ยมันอาจจะนานไปนะผมนะ ไปก็ประมาณนี้เนาะสำหรับทีมของผมนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า โอเค มังกรตัวนี้เจอบ่อยมากนะผมนะเจอบ่อยจริงๆ ฮึบฮึบฮึบ โอ้เจ็บจังเลย โอ้เจ็บจังเลยโอ้โหแล้วมันตี Eugeo ตัวแรก
敵の芯を削れ。
มาเด้กลัวมากมั้งมาดิ เสือนาบัฟไปเลย
行きましょう。
นี่ ไม่กลัวไม่กลัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอถ้า run turn อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือผมจะเน้นรีวิว Eugeo เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมการหน่อย
強化するわ。
ไป buff ไป แต่ก่อนหน้านั้นเราก็อย่าลืมเบรกนะครับผมนะ
スキルを使って。
ถ้าลืมเบรกเนี่ยเดี๋ยวมันจะยุ่งเอานะครับผมนะ Asuna ตัวนี้มา buff skill B เนาะให้ซอติเลน่าแล้วกัน
強化するわ。
ไปโอเคพอละแค่นี้พอละ ที่เหลือจะให้เขาเคลียร์กันเอง
敵の真意を。
ก็เอา Eugeo ออกมาเดี๋ยวเรามาดู Incarnate Skill ของ Eugeo กันเลยนะผมนะสับ Incarnate Skill ของ Eugeo เนาะไอ้ก่อนหน้านั้นขอสับเอา Kirito ผมคืนมาก่อน Incarnate Skill ของ Eugeo อย่างที่บอกว่าความสามารถมันเยอะมากนะครับผมนะก็จะมีทั้งลดเกราะกายภาพนะครับผมนะสร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุน้ำนะครับผมนะแล้วก็โอ้โหลดการใช้ mana ลงของธาตุน้ำอีกนะไหนจะบวก Special Recollection Field ธาตุน้ำบวกอีก3นะครับผมนะ เยอะจริง
剣に思いを込める。
ๆนี่มาแล้วชักดาบ
行くぞ。
และเอฟเฟกต์มันสวยมากเลยนะผมพูดตรงๆเลย Incarnate Effect สวยจริงๆ
リコレクション。酒
ไป
青バラ。
ลุย อุ้ย100,000
僕は
โอ้ย
前に進むんだ。僕に続いて。さあ、
100,000
ええ、
全力で行くぜ。
สุดยอดว่ะ
続くわ。つなげよう。
โอเค
勝負だ。
มาเดี๋ยวเรามาลองที่ skill A กันเนาะเป็น skill สุดไฮไลท์ของ Eugeo ตัวนี้เลยนะผมนะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะผมนะแบบ Extra Strong เนาะแล้วก็จะเพิ่ม Attack กับ Magic Attack ให้ฝั่งเราทุกตัว 15% เป็นเวลา2 turn เลยนะผมนะ
畳みかけるぞ。
ส่วน Kirito ก็ตีไป Asuna ตีซอติลิน่าตียับยับ
狙っていくわ。
เรา แทงไปเท่าไหร่จ๊ะ 41,000แล้วก็เพิ่ม
強化するよ。
buff ต่อ สวย Kirito 7โอ้โห 79,000 Asuna กับยูกิต่อโป๊ะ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 โบบะโบบะ59,000
行くわよ。
44,000แม่งเลย
息を合わせよう。思いの強さ
โอ้ Kirito เด่นอีกแล้ว
証明してみせる。
สวยงาม โอ้ยอ่อนแรงเลย โอเค
回復してください。みんな攻めるわよ。
เดี๋ยวก่อนผมขอเปลี่ยนก่อนเอาอันนี้ออกมา เอาออกมา heal ดีกว่าเนาะผมว่า heal น่าจะได้มากกว่าถ้า buff อะ โอเคถ้า buff ได้อยู่เดี๋ยวผมจะ buff ให้ Eugeo นะครับผมนะ
強化するわ。
ส่วนซอทีลิน่าเปลี่ยนเป็น Kirito แล้วกันเอาเปลี่ยนเป็นไอโตะเอามา heal นะผมนะ โอเค เดี๋ยวให้ Asuna heal จะได้ heal เต็มกันทั้งทีม Kirito เลือดยิ่ง low อยู่ โอเคไป Eugeo skill C เนาะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวสร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุน้ำเป็นเวลา4 turn 4 turn ไม่ใช่3 turn 4 turn นะผมนะแล้วก็จะชาร์จ skill ขึ้นมา 21.5% เลย นะครับผมนะ ไม่อ้าวเฮ้ยลืมดู damage ขอโทษ
新スキルを使え。
<laughs> เร็วไปหน่อย
みんな回復するわね。
กดข้ามทำไมวะเนี่ยแม่ช่างมันนะผมนะ ฮิวแรงอยู่ โอ้ย ละ โอ้ยให้ตีอย่างเดียวเลย มาเดี๋ยวเรามาดู Incarnate skill ของ Asuna ตัวนี้กันเนาะมา นี่โหสวยงาม
ええ、行きましょう。強化するわ。
นี่เพิ่ม Attack เป็นโอ้โห
やあ、
มันเพิ่ม Attack 10% เนาะเมื่อกี้
決めるわ。
โอ้โห100,000บัตรเจ้าแม่งกบรัศมี Eugeo หมดเลย
これまでずっと乗り越えてきたんだから。
กบรัศมี Eugeo หมดเลย
私に続いて。
ああ、全力で行くぜ。行くよ。
มา
狙っていくわ。
Kirito ตีไปเดี๋ยวจะให้
畳みかけるぞ。
Eugeo ใช้ skill ที่3เนาะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวแล้วก็จะบวก Recollection Field ธาตุน้ำขึ้นมาอีกหนึ่งนะผมนะ
狙っていくわ。
Asuna ตัวนี้ก็ตีไปแล้วกันเนาะเอ้ย heal ดีกว่าไหม Eugeo จะตายอยู่แล้ว
行くわよ。
อ๋อเอฟเฟกต์สวยเอฟเฟกต์สวย โต๊ะ 53,000อีกแล้ว Kirito โอ้โห 75,000 Eugeo อันนี้น่าจะไม่ค่อยแรงเท่ากับ skill เมื่อกี้นะโอเคประมาณได้อยู่
みんな回復するわね。タイミング合わせて一気に叩くわよ。
今がチャンスだ。
ไหนใครบอกไม่มีเดี๋ยวปิดท้ายด้วยไอ้นี่เลยมา โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง
連続で叩き込むぞ。
ええ、続くわ。
Kirito ลุย
行くわよ。
Asuna อีก
やあ。
โต๊ะโอ้โห ดูดี damage เท่าไหร่ว่าปิดท้ายอ่ะอยากเห็นจังเลย ปังแสนโอ้โห
さすがね。
โอ้ย170,000เกิน
うん、終わったな。
Active Link นี่คือแบบโคตรเก่งนะครับผมนะโอ้โห ใช้ได้กับทุกท่าจริงๆ ตามนี้นะผมนะสำหรับ Eugeo เนาะเหมือนเราไม่ได้ รีวิว Eugeo เลยนะ
Stay cool
มันเหมือนไปรีวิว
でしょ。
Kirito Asuna หมดเลยอะ่ะ แปลกๆนะ โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ Eugeo นะผมนะ
使命達成だね。
แต่ก็บอกตรงๆ เลยคือ
Stay cool。
มันเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากเนาะผมชอบแบบชอบจริงๆอะชอบอันดับต้นๆของเกมเลยเนาะสำหรับ
え、使い方が違うの？
Eugeo ตัวนี้นะผมนะ โอ้โห skill มันเนี่ยคือแบบว่าอรรถประโยชน์เยอะมากนะผมนะโดยเฉพาะ skill A มันเนี่ย skill A อันที่1อะนะจะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับผมนะแล้วก็จะ เพิ่ม Attack กับ Magic Attack ให้ฝั่งเราทุกตัว 15% เป็นเวลา 2 turn ผมว่า skill highlight อยู่ที่ skill นี้เลยนะ Incarnate ก็เอาเรื่องอยู่นะผมนะเอฟเฟกเยอะมากนะครับผมนะ โอเค วันนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นกาชาใหม่ ที่มันได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็บ่ายโมงของวันที่ 5 นะผมนะมันจะมีกาชาใหม่เข้ามา ซึ่งก็คือกาชาของยูนะนะครับผมนะแต่ที่ผมแปลกใจคือยูนะ non elemental อีกแล้วนะผมนะโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมนะคลิปนี้นะครับผมนะแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะผมนะใครที่มี Eugeo ตัวนี้ก็ ปั้นได้เลยนะผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็นะครับผมนะไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันครับ